โรงรับจำนำของรัฐก็เตรียมเงินรองรับการเปิดเทอมกว่า หนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ เพราะว่ามีการประเมินว่าเศรษฐกิจนั้นชะลอตัวจะทำให้มีลูกค้ามากขึ้น ขณะเดียวกันขยายเวลาการฝากสินทรัพย์จากปกติ สี่ เดือนบวก สามสิบ วันกลายเป็น หก เดือนค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานธนานุเคราะห์หรือโรงรับจำนำของรัฐในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ บอกว่าพร้อมรองรับการจำนำสินทรัพย์ของผู้ปกครองปีนี้ เตรียมเงินรองรับไว้ที่ หนึ่งพัน ล้านบาท มากกว่าปีที่แล้วที่เตรียมเอาไว้ ห้าร้อย ล้านบาท เพราะว่าภาวะเศรษฐกิจยังไม่ค่อยดีนักค่ะ ขณะเดียวกันโรงรับจำนำได้ขยายเวลาการหรือว่ายืดอายุตั๋วจำนำให้อีก สามสิบ วัน จากปกติหน้าตั๋วจำนำจะกำหนดไว้ที่ สี่ เดือนบวก สามสิบ วัน ในปีนี้จะบวกเพิ่มอีก สามสิบ วัน รวมอายุตั๋วเป็น หก เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนถึงเดือนกรกฎาคมปีนี้
ดอกเบี้ยเราต่ำสุดมาตั้งตั้งนานแล้วนะตั้งแต่ปีห้าสี่ที่น้ำท่วม หนักๆเราก็ลดมาตั้งแต่นั้นเราไม่เคยขึ้นอีกเลย พอพอเราจะขึ้นทาง ผู้บริหารก็มองว่าเออมันจะ ไปเป็นภาระให้กับประชาชนก็เลยไม่ได้ขึ้น
นายมานะเปิดเผยว่าพยายามที่จะนำเทคโนโลยีมาช่วยดำเนินการในอนาคต และจะมีระบบเตือนลูกค้าให้ทราบว่าถึงวันไถ่ถอนสินทรัพย์ พร้อมกับตั้งเป้าหมายนะคะว่าปีนี้ไม่เกินไตรมาสสองก็จะเปิดประมูลทรัพย์ที่หลุดจำนำผ่านทางออนไลน์ ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยให้อายุเฉลี่ยของลูกค้าลดลงค่ะ นายสิทธิวิทย์ตั้งธนาเกียรติผู้บริหารโรงรับจำนำ Easy Money ระบุว่าตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน มีผู้มาใช้บริการโรงรับจำนำเพิ่มขึ้นร้อยละ หกสิบห้า เมื่อเทียบกับปีก่อน เพื่อนำไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวันและสำรองช่วงเปิดเทอม เฉลี่ย สองหมื่น บาทต่อคน โดยโรงรับจำนำได้สำรองเงินไว้รองรับกับความต้องการ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท ทางด้านสถานธนานุบาลในสังกัดกรุงเทพมหานครนะคะ ยี่สิบเอ็ด สาขาได้จัดเตรียมเงินทุนหมุนเวียนเพื่อใช้จ่ายในการรับจำนำกว่า เจ็ดร้อย ล้านบาท และได้จัดโครงการลดดอกเบี้ยช่วงเปิดเทอมสำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ปกครอง โดยมีระยะเวลาให้บริการตั้งแต่เดือนเมษายนถึงพฤษภาคม วงเงินจำนำต่อหนึ่งคนไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาท คิดดอกเบี้ยร้อยละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ ต่อเดือนค่ะ ช่วงนี้ติด